ค่ะมื้อนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาพบกับน้อง อ่าเขาเอิ้นว่าวัยรุ่นเนาะค่ะวัยรุ่นยุคใหม่เนาะค่ะที่ได้มาทำการเกษตรเนาะค่ะก็หรือว่าอ่าพานุวัฒน์ จันบุผาหรือว่าน้องแจ็คของเฮาเนาะค่ะก็จะพาท่านผู้ชมอ่าได้มาสัมผัสหรือว่าได้มาอ่าศึกษาเรียนรู้ที่ว่าวัยรุ่นน่ะ อ่าออกมาเฮ็ดเกษตรได้จังไดเนาะค่ะจากเงินเดือนสองหมื่นกว่าตัดสินใจออกมาเฮ็ดได้จังไดเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปพบกับอ่าน้อง แจ็คเลยเนาะค่ะป๊าดจะให้เบิ่งเนี่ยค่ะตัวนี้อ่าช่วง มะเขือเทศกำลัง เคินว่า กำลังสุกกำลังอู้งามคักเลย เนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพา นู่นนู่นค่ะอ่าไปพบกับ วัยรุ่นยุคใหม่ของเฮาเนาะอ่าเขาเอิ่นว่า วัยรุ่นยุคใหม่หัวใจเกินร้อยประมาณนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องสวัสดีค่ะอันนี้อ่าขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายพนุวัฒน์จันทร์บุภาครับ ผมจบมหาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับผม
โอ้สุดยอดเลยค่ะอ๋ออ่าซื้อเล่นซื้อว่าจังไหน
ชื่อแจ็คครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอิ่นว่าน้องแจ็คกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
ค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอบถามเนี่ยอ่าความเป็นไปเป็นมาจังไดคือคิดจังไดที่มาเฮ็ดเกษตรนี่แหมวัยรุ่นเห็นรุ่นรุ่นอยู่
เบื้องต้นเนาะ
อืม
เริ่มจากการเฮ็ดงาน
อ่า
ผมจบจากเกษตรโดยตรงแต่บังเอิญไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไปเฮ็ดงานในงาน
อ๋อ
ช่างแอร์ช่างเครื่องชงกาแฟ
อื
ที่นี่
ม
มันไปต่อบ่ได้แล้ว มันเหมือน
อืม
ออกจากบ้านเราก็ต้องใช้เงินแหละ ถ้าเงินเดือนมาถึงอีหลีอยู่ยากผมเลยตั้งใจกลับมาอยู่บ้าน
อืม อืม
มาเฮ็ดสวนปลูกผัก
อืม อืม
ลองกับพ่อกับแม่เบิงแต่ผลตอบรับค่อนข้างดี
อื ม อ
พ่อืแม่ก็ขายของนำเขาก็ขายให้แม่แน่ให้แม่ส่งตลาดแน่
ม อืม อืม อืม
ค่อนข้างได้ค่อนข้างพืออยู่พอกิน
อืม อ ม พออยู่พอกินอืมแล้วมีการอ่าจัดการบริหารจัดการจังไหนใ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 นหัวในสวนในไร่เฮานี่แหมน้องแจ็ค
ครับ เขาต้องเป็นทำนองเกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสานอ๋อ
แมนปลูกหลายๆอย่างปลูก สมมติถ้าแมลงมันเยอะเขาปลูกพืชที่มีกลิ่น
อืม
ต้นหอมมีค่อนข้างกลิ่นแห้ง
อ๋อ อืม
ใบกะเพรามีกลิ่นแห้งจะช่วยให้สวนเฮานี่แมลงอาจจะน้อยลงแมลงมีปีกอาจจะน้อยเพราะมันบ่มากินเนาะ
อืม อืม อืม
แต่ส่วนหนอนนี่
อืม
สมุนไพรดีที่สุดเราบ่เน้นสารเคมีครับผม
สมุนไพรดีสุดอ๋ออันนี้นี่คือสวนของน้องแจ็คนี่คือเฮ็ดอินทรีย์แม่นบ่จ้ะ
ครับอินทรีย์ครับ
โอ้สุดยอดเลยเนาะค่ะอันนี้ก็คือว่าง่ายๆซะเป็นอ่าตัวอย่างของวัยรุ่นยุคใหม่ที่ออกมาอ่าเฮ็ดการเกษตรขอสอบถามนิดนึงตอนนี้น้องแจ็คอายุจักปีแล้วคะ
ครับผม ตอนนี้อายุยี่สิบหกปีครับผม
โอ้ยี่สิบหกปีดูซะเบิ่งซะเขามามาเฮ็ดเกษตรเนาะจ้ะมีอีหยังแหน่ในสวนนี่
ในสวนนี่จะมี จะเน้นทางมะเขือเทศก่อนเพราะมะเขือเทศจะมีผลผลิต
อ๋อ
ยาวแน่กว่าจะสุก
อ๋อ
กว่าจะใหญ่เนาะส่วนแตงมันเดือนเดียวมันก็ได้เก็บ
อ๋อ อืม เดือนเตเอ่อเดือนเดียวก็ได้เก็บก็จะจะเป็นมะเขือเทศอ๋อ
แม่น ครับ
มะเขือเทศนี่ใช้ระยะเวลาโดนปานใดที่ได้เก็บเกี่ยว
โดยคร่าวๆที่เคยนั่งจับเวลามันเบิงนะ มันจะอยู่ปลูกในหนึ่งเดือนละก็จะสุกอีกเป็นเดือนอีก
อ๋อเป็นเดือนอีกอ๋อแล้วก็คือว่าง่ายๆซะอ่าไอ้ผลของเขานี่ก็คือได้เจ็บโดนกว่าบักแตง
แมน แม่ได้เก็บโดนโตแตง
ก็เลยเน้น ก็เลยเน้นบักเขือเทศเป็นหลักแม่นบ่จ้าอืมนอกจากบักเขือเทศนอกจากเป็นผักพวกต่างๆแล้วมีเฮ็ดอีหยังอีกเนี่ยบ่จ้า
ครับผม จะมีเห็นมีโครงการนี่ว่าแปลงข้างหลัง ผมจะลงเป็นเพาะเห็ดฟางแล้วเพราะว่าเริ่มดูแลเห็ดฟางได้แล้วมะเขือเทศเริ่มบางลงแตงกวาจะเริ่มน้อยลง
อ๋ อ อืม อา
จะเป็นเห็ดฟางเพราะช่วงนี้อากาศห้นาวเห็ดฟางค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง
อา โอ อ๋ออ๋ออันนี้นี่คือเขามีการการจัดแขเอ่อจัดการบริเอ่อเขาวางแผนเนาะค่ะว่าช่วงใดที่มันจะแพงหรือมันจะถูกอ่าเขาก็ให้มันอยู่ตรงกับอั่นตลาดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ให้เป็นความต้องการของตลาดนำและเป็นผลผลิต
อืม อืม
และผลตอบรับของเขาที่ดีพร้อม
อืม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 อ่าอ่าในในในนี่ปลูกมะเขือเทศจักไร่หรือว่าจักงานอ่ะน้องแจ็คเอ้าพี่ถาม
ถ้าโดยคร่าวๆนะเรื่องงานไม่ค่อยมั่นใจนะถ้าตีกลมๆน่าจะเกือบสองไร่ไปครับ
อ่า เกือบสองไร่อ๋อเกือบสองไร่เนาะค่ะอ๋อพูดถึงว่าเดี๋ยวพี่ถามเนี่ยพูดถึงว่าอ่าระหว่างที่รายได้รายได้หลักกับเกษตรเนี่ยตัวไหนมันยั่งยืนกว่ากันอ่ะ
ครับ รายได้หลักรายได้เกษตรดีกว่าครับรายได้เกษตรกินระยะยาวรายได้หลักสมมติรายได้หลักของเขาก็คือเงินเดือนเนาะ
อืม อ๋อ
เงินเดือน
มันเคยตายโตอืม
เบิดมือเบิดเดือนก็จะได้มาได้มากะ
อืม อืม
ไหนจะค่าห้องเอ่ยค่ารถค่าน้ำมันบวกลบแล้วเต็มที่ไม่เหลือเกินเดือนละห้าพันครับ
อืม อืม อ๋อ
ถ้าอยู่บ้านเขากินผักในสวน
อืม
กินข้าวอยู่บ้าน
อืม
มีมีร้อยเก็บร้อยครับผม
อืม อ๋ออ๋ออันนี้คือเป็นวัยรุ่นยุคใหม่เนาะค่ะที่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะเดี๋ยวพี่พี่พี่อยากจะอ่าให้น้องแจ็คได้ฝากอ่างอไอ้ข้อคิดแง่ไอ้แง่คิดดีๆให้กับท่านผู้ชมหรือว่าให้วัยรุ่นนำกันก็ได้อะ
ครับผมเกษตรบ้านเฮาของบ้านเฮายังดีเสมอครับผม
อ๋อนี่ก็คือนี่คือคำสั้นๆแต่ว่าได้แต่แต่ว่าได้ประทับใจพี่มากเลยค่ะอ่าก็คือว่าเกษตรบ้านเฮาของบ้านเฮาก็คือว่ากินของเฮาปลูกของเฮาโดยที่ว่าอ่าเว้าง่ายๆซะเนาะอันนี้ก็คือได้กำไรแล้วเนาะที่ว่าเฮาบ่ต้องได้ซื้อแม่นบ่น้องแจ็ค
ครับ น่าได้กำไรแล้วครับ ครับบ่ต้องซื้อบ่เสียเงินเลย
บ่เสียเงินเลยเนาะอ๋อโอ้โอ้โอ้แล้วเดี๋ยวพี่พี่ขอถามนิดนึง
ครับผม
อ่าเนี่ยน้องแจ็คมีรายได้เนาะประประจำการเฮ็ดงานนี่สองหมื่นกว่าแต่มาเฮ็ดบักเขือเทศนี่มันได้ปานใดน้องแจ็คเอา
โอ้เงินเดือนเนาะสมมติว่าถึงเงินเดือนก่อนถ้าเป็นเงินเดือนตายโตสองหมื่นนี่แทบจะบ่พอผลแล้วคันอยู่กรุงเทพออกจากบ้านก็เสียเงินแล้ว
อา เออแม่นเนาะ อ๋อค่าครองชีพมันแพง
แต่เฮ็ดเกษตรนี่ออกจากบ้านจะได้ก็ได้เงินเข้าอย่างเดียวบ่มีออก
ขึ้น อืม ข้าวอย่างเดียวบ่มีออ่กโอ้สุดยอดค่ะสุดยอดมากค่ะก็มื้อนี้พี่ก็คงจะรบกวนอ่าน้องแจ็คเพียงเพียงแค่นี้เนาะน้องแจ็คกำลังจะไปเลี้ยงเลี้ยงควายก็เลยเอิ้นมาเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ
แม ครับผม <chuckles> ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณน้องแจ็คหลายๆค่ะเดี๋ยวก็อ่าขอพักคลิปไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวอ่า ดิฉันจะไปลุยสวนใดเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมอ่าได้ติดตามเนาะค่ะ เป็นทุ่งมนอินทรีย์นะคะ ช่องของเฮาเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอพัก อ่าคลิปไว้แค่นี้ก็ขอสวัสดีค่ะ